พอได้ปิ้งครับ นี่ครับ มาแล้ววะมาแล้ววะเอาโอ้หลุด โอ้หลุด
โอ้ยไปเบียกแห้งว่าสัก
ปลาตอง
บ่ค่อยๆรวยขึ้นเว้ย
โอ้ หลุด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 แรงเข้านะครับพี่น้อง สำหรับหมายที่สองนะครับเตรียมแรงของหมายที่สองครับพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับปอกับอิสานแฟนคลับ channel คือเก่านะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาอยู่หากินที่เก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาตกปลานะครับ พี่น้องครับ หลังจากมื้อเช้านี้นะครับเราได้ไป ตกที่หน้าฝายกันนะครับ บ่ได้เท่าที่ควรนะครับ พี่น้องครับก็เลยพากันย้ายหมายนะครับ พี่น้อง ย้ายหมายมาสะพานนะครับ สะพานทางไป อำเภอนามนนะครับ พี่น้องครับ ไม้นี่ก็เป็นไม้ประจำนะครับ พี่น้องมาทุกเทื่อนะครับ พี่น้องครับ แต้มแรกแหกมันครับพี่น้องมาแล้วครับ นี่ครับ ปลาตองครับพี่น้อง
โอ้แล้วแก้วิดีโอแล้ว
ปลาตองครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่สวยครับพี่น้องใส่สวยครับใส่งามๆครับ อาจจะบริดึงให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องนะ เป็นแต้มแรกนะครับถึงใหญ่มากนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับเบียดกันลงไปครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ตีหาขั้นนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับแต้มแรกของเฮานะครับ พี่น้อง สำหรับหมายที่สองนะครับแต้มแรกของหมายที่สองครับ พี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้องไปลุ้นไปชมกันนะครับ สิได้อีกหรือ บ่อนะครับ พี่น้องครับ มาครับ โอ้ หลุด นี่เป็นเหรอวะ ป้ายังวะ เรียกท่านหลงออกเลยวะ เอาครับพี่น้องหลังนี่ครับ อ้าว เต็มสวยครับเต็มสวย ครับ ปลาแขยงครับพี่น้อง นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม โอ้ยบอลถือด้วย ร้อนพี่น้องร้อนครับ อาจจะมีเสียงรบกวนจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
ไม่นะพ่อเนี่ย
อยู่ใกล้ทางครับพี่น้องอยู่ใกล้ทางครับ อาจมีเสียงรบกวนเพราะว่ารถสัญจรไปมาเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่งั้นน่ะ
กลางทางเลยครับพี่น้องครับ
ขี่รถไป
โอ้ว่าละตัวว่ะ
ว่ามึงสิติดต่อ
นั่นว่าเป็นไดครับเป็นได
ทั้งนี้ก็กินบ่ตัวปลานี่
ปลาขะแยงครับปลาขะแยงพี่น้องปลาขะแยงครับ ใส่งามๆครับใส่งามๆครับ นี่
น้ำซ้ำนี่ก็กินเนาะปลา
เป็นบรรยากาศครับพี่น้องครับ ก็กินเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับ ผลครับหลังสุดท้ายครับ ดึงเลยพี่น้องหลังสุดท้ายครับ ส่วนมากก็เป็นปลาขะแยงเนาะพี่น้องเนาะ ปลาขะแยงครับ มื้อนี้เราจะตกกันถึง2 ทุ่มนะครับ พี่น้องครับสำหรับไม้นี่นะครับ พี่น้อง นี่ครับ เอาละครับพี่น้องครับ นี่ครับสองหลังนี่ สองหลังนี่กำลังดึงครับ เมื่อกี้นี่หลังรองสุดท้ายครับพี่น้อง มาแล้ววะมาแล้ววะเอาโอ้หลุด โอ้
โอ
หลุด้
ยไปเบียกแห้งบาดสัก
ปลาตอง
บ่ค่อยๆรวยขึ้นเว้ย
โอ้ หลุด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 
จะเป็นดึกแห้งวันนั้น
โอ
วัด้กับวัด
ปลาตองตัวเป็นไงครับพี่น้องหลุดครับหลุดหลุดหลุด เสียดายดิ เอาละครับพี่น้องผลครับสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง กำลังดึงครับพี่น้อง หลังไหนก่อนวะ
ไม่แล้วแต่
หลังนี้เลยวะ
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
ปลาขะแยงครับปลาขะแยง ใส่งามๆครับใส่งามๆ ปลากำลังเข่าครับพี่น้องครับ อีกหลังนึงครับอีกหลังนึงครับ
พ่อครับ
โอ้โอ้
ยังเด่น
เอา
โอ้หลังเด่นหลัง
อีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้มครับ ปลาขะแยงครับ โอ้ หลังจากที่ปลาตองรุดไปนะครับบ่ได้ครับ มาสิได้ปลาตองไปลาบเลยรุดนะพี่น้อง เอาสิละกันเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวส่งคำๆเอาจังมาสรุปผลงานกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะครับ พี่น้องครับ พอได้ปิ้งบ่นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเขาจังมาลุ้นนำกันครับมื้อแลงครับเนาะ สิค่ำๆครับ จังสรุปผลงานกันครับ สรุปผลงานครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ พอได้ปิ้งครับ นี่ครับ ปลาตองเฮา แล้วกับปลาขะแยงเนาะครับ พี่น้องครับนี่ครับ ใส่งามๆครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่งามๆครับใส่งามๆ พอดีได้แล้วแรงแล้วง่ายครับพี่น้องครับ นี่ครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ